พี่น้อง มันแมงแคงบ่หือ ข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อ แต่ว่าเพิ่นมาเกาะหลายอยู่แหม แม่นบ่หือพี่น้อง บอกแหน่เด้อ ผู้ใดฮู้ก็ได้ มันแมงแคงบ่บุนี่ เนี่ยจ้ะ เพิ่นมาเกาะต้นบักอึแหมจ้ะ ก็บ่ฮู้ว่าแมงแคงบ่ โอ้ คันแมงแคงนี่ก็โลหลายตังค์เนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งชัดๆ เด้อพี่น้อง แม่นบ่บุนี่ อันนี้โตน้อยเพิ่นจ้ะ โตน้อยเพิ่นก็บักหลายอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งชัดๆ จ้ะ เพิ่นมาเกาะอยู่ต้นบักอึ นี่ตั๊กแตนยงโยจ้ะพี่น้อง ติดใจแต่อันนี้แหละ ก็เคยเห็นแต่ตลาด แต่ว่าบ่เคยสังเกต อันนี้เพิ่นมาอยู่ยอดบักอึเจ้าของแหม ผู้ใดว่าแมงหยังบอกแหน่เด้อพี่น้อง แต่ว่าโตคือแมงแคง แต่ว่าก็บ่แน่ใจ เพิ่นโตน้อยอยู่จั่งซี้นะ โตน้อยๆ ก็มีพี่น้อง แล้วอยู่ยอดๆ นี่จ้ะ อยู่ยอดบักอึบักจะเฮ็ดนี่เด้อจ้ะ นี่ นี่จ้ะ จุ่มนี่แฮงหลายโตคัก เพี้ย อยู่ข้างในก็มีพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้อง หลายโพด